เจเวียง มาตรงนี้นะมันจะเลื่อนหน่อย
วันนี้เราก็จะมาสำรวจโลเคชันให้เจมิงจิโบถ่าย music เล่นกีตาร์นะคะ
เองต้องทำแบบนี้ โอ้ย
ค่ะ
ระวังนะระวัง ถือไว้ก่อนนะ ให้น้องถือกีตาร์น้องไว้ก่อน
ข้ามข้าม
ระวังไม้นะจิโบข้าม แมงมู
มาโบ
เดี๋ยวไปรอน้องที่บันไดนะ
ห้องนี้จะเป็นออฟฟิศ ห้องนอน อืม
ห้องอาบน้ำ
อันนี้ห้องน้ำเนี่ยห้องนอน
บันได
สวัสดีค่ะป้าก่อน
สวัสดี สวัสดีค่ะป้า ห้องที่ราตรีเลยอะ
พี่ราตรีอะไรอ่ะ ไปดูชั้นสองดูดิ อันนี้จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็จะเป็นบาร์ทำกับข้าวตรงนั้น
ไปขึ้นบันไดกัน
ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำ เดินบันไดต้องเดินระวังนะ
เดิน
ระวังตกบันไดนะคะ เดินดีๆนะคะ
ทำไม บันไดลงมาใส่น้ำนะคะ
อ่าเดินดีๆลูกระวังเพราะว่าบันไดสองข้างไม่มีที่กั้นนะลูก ยังไม่เสร็จ
แล้วมัน
สวัสดีค่ะป้าป้าก่อนเร็ว กินข้าวแล้วป้าป้า ฮะยังว่าได้พักเที่ยงสร้างดำบอยู่บ่อ่ะช่างดำสวัสดีค่ะ เจมิงจิว่าสวัสดีค่ะ ช่างดำ
สวัสดีค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะช่างดำเนาะ
อ้อสี
โอ้ยอยากให้เสร็จพรุ่งนี้ว่ะสั้น ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นห้อง เออไม่เปิดสีเล่นไม่เปิดสีเล่นค่ะ ไม่เอาน้องโบ
สีขาว
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องนอนว่าง เนี่ยใครมาก็มาแวะนอนห้องนี้ได้เจมิงจิโบมาเนี่ย
ดูสิ
ทารองพื้นแล้วใกล้จะเสร็จแล้วตัวนี่ช่างดำน่าสนามยิงปืนเสียโจ
มามีนะขอดูหน่อย
สนามยิงปืนนะกูโจ <laughs> ไปโอเค ก็จะครบแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้น ขึ้นแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่าง
ก็คือมองไปดูข้างล่างได้
ใช่มองลงไปดูข้างล่างได้ก็จะเป็นที่กั้นเหมือนบ้านกันถล่มค่ะไปโอเคไหมเรียบร้อยแล้ว สนุกไหมคะดึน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 
มามีดูนี่สิ
หืม เอาสร้างดังไปใส่ละล่ะ
มานี่เขาจะดีให้ดู มามีสลบเป็นหลังคาใช่ไหม
ใช่ จิโบจิโบระวังนะคะ เวลาเดินไปตรงนั้นน่ะลูกมันเป็นระเบียงไม่มีที่กั้นไงลูกเขายังไม่ทำที่กั้นไงลูก
พ่อ
ไปไปดูได้มาดิไม่มีพามีมีพาไปก็นี่ไง เวลาอยากส่องลงไปดูเจมิงจิโบเล่นข้างล่างก็เห็นตรงนี้เนี่ย ใช่ไหมสูงไหมคะ
ไปอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปกินกอฟเฟิลเฮาส์นะคะ โอเคพร้อมไหมคะ กระเป๋าพี่เขาโอเค บอกช่างดำก่อน
เดี๋ยวมามี
ช่างดำกลับเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
มามีกระเป๋าไหน
กระเป๋าของช่างเหรอตัวร้องเพลง มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
ไม่หนูไม่ร้องเพลง
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักซ้ำเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไปนะคะป้าป้า
มามีมีทางลงทาง
โอ้ยเหมียง ตกใจหมดเลยมันลื่นอ่ะป๊อบ
อ่าอ่าเฮ้ยป๊าป๊าอย่าเดินเร็ว
จะลงทางลัดนะ เสียวมาก
ฮ่าเคยชั่วเออแบบนั้น
ไม่รอรัก
ป๊าป๊าหนูจะพาไป
ดึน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 มาน้องพอจับมือเมียคนเก่งไป
นี่เหรอ นี่เหรอมามี
ไหน
มามี
ตรงนี้เอาไว้เลี้ยง
มามีไม่มองหนูเลย
เลี้ยงหมาบ้าอะไรเป็นออฟฟิศไงอะไร
มามี มองหนูก่อน นี่เหรอ
ใช่เขาจะใส่หลุมไฟ ไป สวัสดีค่ะพี่ก่อนกลับแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มามีอย่าเพิ่งดูด้วยสี สี ระวังด้วยข้างหน้าท่อระบายน้ำ
ใช่จำได้นี่หัวดี
อันนี้ก็ท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำระวังตกลงไปข้างล่าง ขอบคุณค่ะ คุณลุงด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างด้วยไป.